ความนำ สิ่งที่ควรเข้าใจก่อนอ่าน คนเราโดยส่วนมากมักรู้แก่อำนาจกิเลส มีนิสัยชอบสอดรู้สอดเห็นในเรื่องของคนอื่น แล้วก็นำมาซุบซิบนินทาแบบหวานปาก จริงบ้างเท็จบ้าง ก็พูดกันไป แค่นี้ก็มีความสุขแล้วสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคทางจิต หลวงตามหาบัว ท่านเป็นพระอริยเจ้าแท้ๆ ยังเอือมระอา ถึงกับพูดว่า ฟังแล้วต้องไปล้างหูให้สะอาด เพราะปากมันอมขี้มาพ่น เหม็น สกปรก ดังนั้นจึงอยากเชิญชวนทุกท่านมาสอดรู้สอดเห็นในเรื่องธรรมะ และเรื่องครูบาอาจารย์ที่หมดกิเลสจะดีกว่า จิตใจจะได้ชุ่มเย็นมีคุณค่าสูงขึ้น อันจะเป็นประโยชน์มากกว่า ประวัติพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ และหลักธรรม เป็นสิ่งที่ดีงาม ล้ำค่าเหนือกาลเวลา หาใดเสมอเหมือนมิได้ เราจึงควรนำเอามาเป็นแบบอย่าง เพราะท่านผู้ทรงคุณอันประเสริฐเหล่านี้ ก็ล้วนเป็นมนุษย์เดินดิน กินข้าวเหมือนกันกับพวกเรา ต่างกันก็แต่ว่า สติปัญญาความคิดอ่านไตร่ตรองของท่านไม่เหมือนกับเรา แม้ว่าเราจะเป็นผู้มืดบอดอยู่ ถ้าหากพยายามแสวงหาสิ่งที่ดี บรรจุในห้องหัวใจอย่างสม่ำเสมอ ก็ย่อมมีหวังที่จะได้พบหนทางแห่งแสงสว่างได้เช่นเดียวกัน ให้คิดเสียว่า ถ้าเราไม่รีบศึกษาและปฏิบัติในวันนี้ เราจะเลี้ยงกิเลสให้อ้วนพีไปอีกนานแค่ไหน ในหลักแห่งความเป็นจริง ชีวิตทุกชีวิต ต้องถูกตามต้อนด้วยเครื่องประหาร คือโลกธรรม ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ที่หลงโลก ติดโลก ย่อมเกิดมาเพื่อกระโจนขึ้นกระโจนลง ไปตามเกลียวคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลง เป็นเพราะคนเหล่านั้นหลงรักและหลงติดในความสุขอันเป็นมายา ซึ่งเกิดขึ้นเพียงแค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ในวงเล็บ สุขนิดหน่อยเป็นครั้งคราว มนุษย์และสัตว์จึงติดอยู่ในบ่วงของโลก คือการเวียนว่ายตายเกิด เหมือนเนื้อติดบ่วงเพราะเหยื่อล่อเพียงเล็กน้อย ส่วนผู้ที่ท่านผ่านการทะลุโลก พ้นโลก เหนือโลกไปแล้ว กล่าวคือ ท่านผู้ดับเสียได้ซึ่งความตะกราตะกรามในกามกิเลสที่มายั่วเย้า ไม่ปล่อยใจให้หลงระเริงทะเยอทะยานไปตามสิ่งที่โลกนี้มีไว้ยั่วยวนมนุษย์ ท่านผู้ที่จะทะลุโลก คือกิเลสอันเต็มไปด้วยพงหนาม มีเรื่องกาม เรื่องกิน เรื่องเกียรติ เป็นต้น ต้องทำลายกำแพงหนามหึมาของโลกที่กิเลสสร้างไว้ นั่นคือ ตัณหาและอุปาทาน เมื่อทะลุได้แล้ว ย่อมถึงที่โล่งแจ้ง เข้าสู่แดนอวกาศของจิตของธรรม ปราศจากความว้าวุ่นขุ่นมัวและเร่าร้อน ได้รับแต่ความเย็น ดับสนิท แห่งธรรมในใจ ความเศร้าหมองใดๆหาแทรกแซงมิได้ เป็นผู้ทะลุโลกไปเพื่อเหนือโลกสมมุติ เป็นใหญ่ในตนเองได้อย่างเต็มที่ เรียนจบพรหมจรรย์ ไม่เอาใจไปก่อเกี่ยวในสิ่งทั้งหลาย ละได้ซึ่งสิ่งทั้งปวง หักกงกรรมแห่งสังสารจักร หาสิ่งใดเปรียบเทียบไม่มี เป็นพระอรหันต์ในโลก พระพุทธองค์ตรัสว่า ท่านผู้มีปัญญาแหลมคม ย่อมตั้งตนได้ด้วยทุนเพียงเล็กน้อย เหมือนกองไฟใหญ่ เริ่มจากกองเล็กๆ ในทำนองเดียวกัน ท่านผู้มีความเพียรสม่ำเสมอ ไม่ทอดทิ้งธุระในไตรสิกขา ย่อมมีโอกาสได้รับธรรมะอันสามารถเจาะทะลุโลก เหมือนลูกไก่สามารถเจาะฟองไข่ออกมาได้ โลกนี้มืดยิ่งนัก สัตว์โลกส่วนใหญ่เป็นผู้มืดบอด มีน้อยคนนักจะมีปัญญาเห็นแจ้ง และมีคนจำนวนน้อยที่จะไปสวรรค์ เหมือนนกที่ติดบ่วงของนายพราน น้อยตัวนักจักหลุดรอดไปได้ นี่แหละท่านทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายส่วนใหญ่จมอยู่ในความหลง ตกอยู่ในความมืด คือกามโลก รูปโลก อรูปโลก เหมือนนกที่เคยกรง แม้ประตูกรงจะอ้าออก ก็หากล้าบินออกไปไม่ เพราะเต็มไปด้วยความหวั่นไหวและกลัวเกรง แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์นั้น เหมือนนกที่กล้าหาญ เมื่อประตูกรงอ้าออกเพียงเล็กน้อย ก็จะกระโจนโผออกไปทันที กางปีกสู่โลกกว้าง เป็นอิสระอย่างเต็มที่ หนังสือธรรมะทะลุโลกเล่มเล็กนี้ เกิดขึ้นได้เพราะผู้เขียนได้รับคำขอร้องจากทางวัดอโศการาม ให้ช่วยจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะกิจ เนื่องในวาระทำบุญคล้ายวันมรณภาพ ปีที่ 46 ของท่านพ่อลี ธัมมธโร ในวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2550 และอีกวาระหนึ่ง คืองานฉลองพระธุตังคเจดีย์ ซึ่งจะมีในอนาคตอันใกล้นี้ที่วัดอโศการาม ทางวัดนำโดยท่านพระอาจารย์ทอง ท่านพระอาจารย์บุญกู้ มุ่งหวังที่จะจัดทำหนังสือเล่มใหญ่ รักษามรดกธรรมของท่านพ่อลี ที่นับวันจะสูญหายและหายาก ต่อไปนานวันจะยิ่งทรงคุณค่าหาประมาณไม่ได้ รวมจัดไว้เป็นหมวดหมู่ อีกทั้งต้องการเผยแผ่ธรรมและประวัติท่านพ่อลีให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน จึงมอบหมายให้ข้าพเจ้าจัดทำสื่อเผยแผ่ดังต่อไปนี้ 1. หนังสือพระธุตังคเจดีย์ เจดีย์แห่งพระอรหันต์ และประวัติท่านพ่อลี ธัมมธโร ในวงเล็บรวมในเล่มเดียวกัน 2. หนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ 3. ดีวีดีสารคดีตามรอยธรรมพระอรหันต์ท่านพ่อลี 4. ซีดีประวัติย่อท่านพ่อลี 5. บทเพลงประกอบสารคดี ส่วนหนังสือธรรมะทะลุโลกที่ท่านถืออยู่นี้ ถึงจะเป็นหนังสือเล่มเล็ก แต่ก็เป็นแนวแปลกใหม่ เรื่องใหม่ๆอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่คัดสรรมาสมกับชื่อเรื่อง ผู้เขียนไม่อยากให้จำเจกับงานที่เคยทำ จึงแหวกแนวออกไปบ้างในเรื่องรูปแบบ ซึ่งเนื้อเรื่องมีเวลาเขียนต้นฉบับเพียง7 วัน แต่ที่สำเร็จได้ ทั้งนี้ก็ด้วยบุญบารมีของท่านพ่อลี ธัมมธโร ผู้เขียนและทีมงาน ขอน้อมคารวะด้วยเสียงเกล้า ต่อองค์ท่านอย่างสุดซึ้งสุดหัวใจ การที่พวกเราได้มีโอกาสรับใช้ท่านพ่อในคราวนี้ ได้ศึกษาธรรมะและชีวิตของท่าน คุณงามความดีที่ท่านทำไว้เป็นแบบอย่าง ท่านได้ทำให้พวกเรารักและเข้าใจในองค์ท่าน เข้าใจในพระกรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และพระพุทธศาสนามากขึ้น มั่นคงในศาสนามากขึ้น แม้พวกเราจะเป็นเพียงต้นกล้าอ่อนๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นที่งอกเงยแห่งธรรม และเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆท่าน หันมาสนใจพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีพระอริยเจ้าในยุคปัจจุบันเป็นผู้ถ่ายทอด กราบขอบพระคุณพระญาณวิสิทธิ์ ในวงเล็บหลวงพ่อทอง พระครูพุทธิสารสุนทร ในวงเล็บพระอาจารย์บุญกู้ พระสมุอมร ติโสพโน พระ เณร แม่ชี อุบาสกอุบาสิกาวัดอโศการาม และคณะศิษยานุศิษย์ท่านพ่อลีทั้งมวล หากข้อเขียนผิดพลาดแต่ประการใด ขอท่านพ่อลีและท่านทั้งหลาย โปรดเมตตาให้อภัย อโหสิกรรมด้วย ลงชื่อ ทอภูผาสูง 19 มีนาคม 2550